จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะแล้วก็น้ำกรกฎมีนพิจิกนะแล้วก็ลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะไฟอยู่ตรงนี้นะนี่เป็นลมนะดาบครบสิบสองราศีนะเด่นเด่นก็จะมีเป็น The Star ราศีกุมกับ Strength ราศีสิงห์เท่านั้นนะอันนี้ก็เป็นคู่ คู่แตกต่างอีกแล้วนะแต่อันนี้คือขึ้นมาน่าจะเป็นเขายอมคุณนะ ก็ตอนนี้นะเก้าเหรียญนะโสดนะหรือไม่ก็เขากำลัง คิดหรือกำลังศึกษาค้นคว้าอยู่นะอาจจะคิดจะทำอะไรบางอย่างอยู่นะไปเรียนต่อหรืออะไรหรือเปล่านะหรือว่าเขาอาจจะคิดคุณกำลังคิดโปรเจกต์หรือกำลังจะทำอะไรอยู่หรือเปล่านะโดยที่ มีกำแพงไม่บอกเขานะเป็น อะไรที่ถ้าเก้าไม้คือมีโลกส่วนตัวสูง introvert นะหรือว่ามีการบล็อกปิดกั้นคือไม่ได้บอกทุกเรื่องไม่ได้ส่งข่าวกันนะตอนนี้ น่าจะเงียบกันอยู่นะเพราะว่าเก้าเหรียญคือโสดนะถ้าไม่ได้โสดนะก็คือ ทำตัวเหมือนโสดก็ได้นะคุณหรือเขาก็ได้นะแต่ว่าเจ็ดถ้วยก็คือมีตัวเลือกเยอะหรือว่าตอนนี้มีมีภาระหน้าที่มี โปรเจกต์หลายอย่างที่อยากจะทำนะทั้งงานการเรียนหรือว่าการ ดูแลครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือการเรียนการทำงานนะถ้าไม่ได้หมายถึงว่ามี choice ตัวเลือกเยอะดูไปก่อนก็เลยยังทำตัวโสดอยู่นะแต่ว่า ก็มี choice อยู่เยอะนะหรืออาจจะมีงานโปรเจกต์อะไรที่กำลังคิดแผนที่จะไปศึกษาค้นคว้าหาแล้วก็ทำนะคะ Page of Swords นะก็ ยังคิดที่จะเรียกว่าตัดสินใจจะทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะแต่ยังไม่ได้บอกหรือประกาศให้ใครรู้นะ แปดเหรียญนะก็น่าจะ ใบนี้คือ อืมเดี๋ยวนะเจ็ดหรือแปดอ๋อเป็น เซเว่นนะอันนี้เป็นเจ็ดเจ็ดเหรียญนะก็คือใช่ละเจ็ดเหรียญก็คือเขากำลังรอดูเอ่อเรียกว่า คีปผลผลิตนะดูว่าพัฒนา หรือว่าไอ้สิ่งที่เขากำลังค้นคว้างานที่เขาจะทำนะมันจะ ไปแล้ว work ไหมหรือเป็นคุณก็ได้นะที่เขาคิดว่าเออหรือว่าจะไปต่อดีนะแต่ไปต่อเนี่ยในลักษณะที่ตอนนี้เหมือนดูเป็นลักษณะของตัวเลือกมากกว่านะเป็น choice เยอะนะคะเจ็ดถ้วยนะยังไม่ได้ขึ้น คู่รักอะไรเลยนะก็คิดที่จะยังไปต่อนะตอนนี้น่าจะเหงาๆอยู่นะมีห้าเหรียญนะ แล้วก็เจ็ดเหรียญมาลบเก้าเหลือสองเหรียญนะยังตอนนี้เขาอาจจะมีการหมุนเงินหรือ balance ความสัมพันธ์หรือว่าวนวนเวียนเวียนในอยู่ในชีวิตคุณนะ The Star ก็คือยังมีเป้าหมายความหวังอยู่นะกับสิ่งที่จะทำลงมือทำไม่ว่าความสัมพันธ์หรือการงานนะ Queen of Cups ก็คือคุณยังมีผลมีอิทธิพลต่อใจเขายังรู้สึกถึงอยู่นะยังไม่ได้ เอ่อลืมนะยังรู้สึกอยู่นะยังมีอิทธิพลอยู่นะหรือถ้าเรื่อง เอ่อการงานก็คือเรียกว่า Queen of Cups อาจจะต้อง ทำอะไรที่เป็นลักษณะของแนว เอ่ออาหารนะเพราะว่าเป็นถ้วยนะหรือเกี่ยวกับ การ ทำเนอร์เซอรี่ดูแลเด็กเลี้ยงเด็กอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของ emotion นะ ดูแลนะเป็นหมอปรึกษาอะไรก็ได้นะหมายถึงหมอพวก ทาง จิตวิทยานะไม่ได้ไม่ได้หมายถึงหมอดูนะ Queen of Cups ส่วน Strength นี่นะเรียกว่าตอนนี้นะอย่างที่บอกคุณอาจจะค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็ strong กับเขานะมี ความเป็นคู่แตกต่างอายุเชื้อชาติศาสนานะตัวไพ่ Strength นี้นะอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้นะอายุห่างกัน พอสมควรนะ ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไปนะแล้วก็ณตอนนี้ไพ่ใบนี้ขึ้นนะสิงโตหลบอยู่หลังผู้หญิงแปลว่าเขายอมให้คุณเป็นช้างเท้าหน้านะถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเลือกอยู่นะ ห้าดาบนะเคย เนี่ยมีการก้มหน้าร้องไห้ด้วยนะห้าดาบนี่ก็คือเขามีความบางครั้งก็คือขัดแย้งกับคุณนะแล้วก็เคยถอดใจแล้วก็เคยยอมแพ้หันหลังให้ไปแล้วนะหรือมีปากเสียงทะเลาะกันอยู่ก็ได้นะแต่ว่า ก็ยังพร้อมที่จะ ไปต่อนะเพราะว่ามันมีเจ็ดเหรียญอันนี้นั่นเองนะ ก็แค่ว่าเคยหันหลังเคยถอดใจไปแล้วนะแต่ก็ยังดูดูอยู่นะยังคีบไว้อยู่นะเพราะว่ามี Strength ขึ้นเนี่ยมันหนีกันไม่พ้นอยู่แล้วใบนี้คือไพ่คู่นะจะเป็นคู่เหมือนคู่เหนื่อยคู่กรรมนะประมาณนั้น The Fool นะเขายังรักอิสระนะไม่อยากผูกมัดนะ The Fool นะก็เลยอาจจะไปเริ่มต้นหาอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆทำนะหรือคุยกับคนใหม่ๆก็ได้นะแต่ก็ยังไม่ละทิ้งจากคุณนะยังยังมีอยู่ในหัวสมองนะยัง มีผลอยู่นะเพียงแต่ว่า The Fool นี่เขาไม่ชอบให้ใครมาผูกมัดนะจะไปเรื่อยๆหรือว่าอยากจะหาอะไรใหม่ๆทำก็ได้นะหรือว่าช่วงนี้ก็อาจจะไปเดินทางท่องเที่ยว ไปต่างประเทศอะไรก็ได้นะ The Fool คือการเริ่มต้นใหม่นะหรือเขาอยากจะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก่อนนะแล้วค่อยวนกลับมาว่าจะเอาไงต่อนะแต่ว่าก็ดูแล้วยังไม่ได้ทิ้งไม่ได้อะไรนะเพราะว่าไม่มีไพ่ Death นะแล้วก็ King เหรียญนะ อันนี้ก็เรียกว่านิ่งเลยนะเขาอาจจะนิ่งใส่คุณนะ King เหรียญกับ Strength นะหันหน้าชนกันนะคือเขานิ่งแต่เขาก็ยอมคุณนะคือเพราะว่าเคยมีความขัดแย้งทะเลาะมีปากเสียงกันนั่นเองนะห้าดาบนะก็เลย คนนึงเงียบคนนึงก็ถอยหลังยอมนะแล้วก็ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาเป็นอิสระสักพักนะไม่ต้อง ไป ข่มขู่หรืออะไรมากนะก็แต่ว่าเขายังไม่ได้เลือกใครเท่านั้นเองนะ ก็ช้อยเยอะอยู่อย่างนี้นะแล้วก็ไม่ชอบผูกมัดด้วยนะก็ไปเรื่อยๆนะแต่ว่าก็นิ่งแล้วการเงินเขาก็ยังดีอยู่นะก็ยัง นิ่งแล้วก็มั่นคงอยู่นะนิ่งจนนิ่งจริงๆเลยนะคิงเหรียญนะ ก็รวมๆให้รู้นะว่านะตอนนี้สถานการณ์ทั้ง สิ่งที่เขาคิดนะความสัมพันธ์แล้วก็การงานตอนนี้เขามีโปรเจกต์หรือคิดอะไรอยู่หรือว่ามีคนในความสัมพันธ์กี่คนนั่นเองนะรวมๆเป็นประมาณนี้